เสร็จแล้วนะครับ น้องเป็น American Shorthair นะ มาอาบน้ำตัดขนสั้นนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ ขนฟุ้งกระจายในบ้านในรถนะ เจ้าของก็เลยอยากได้เป็นทรงขนสั้นนะครับ อันนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วไว้หน้ากลมแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ปัญหาขนหลุดร่วงก็จะได้ลดลงนะครับ เพราะว่าตัดขนสั้นให้แล้วนะ จะได้ดูแลง่าย ลดการสะสมความร้อนในร่างกายด้วยนะครับ น้องจะได้ไม่หอมในช่วงอากาศร้อนๆ ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับและก็ผื่นแดงผื่นคันด้วยครับ ทรงขนสั้นดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไวแปรงขนได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ลดปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัดด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ไปกลับบ้านได้ลูก น้องแมวนะครับมาอาบน้ำตัดขน เจ้าของบอกว่าน้องมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ ก็เลยอยากที่จะตัดขนสั้นนะครับ ขนหลุดร่วงติดเสื้อผ้าฟุ้งกระจายในบ้านในรถนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบทำความเย็นเข้าช่องแอร์พวกนี้นะ เห็นไหม นี่พี่ช่างแค่ลูบนะ เห็นไหมครับ ขนได้ออกมากระจุกกระจายกันเลยทีเดียว เดี๋ยวพี่ช่างจะตัดเป็นทรงขนสั้นให้นะครับ ดูแลง่าย ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับและก็ผื่นแดงผื่นคันนะครับ ตัดเล็บเช็ดถูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้ด้วยครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง น้องแมวนะครับ น้องเป็น American Shorthair นะครับ เจ้าของอยากให้ตัดขนสั้นเพราะว่ามีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะ พี่ช่างก็ตัดขนสั้นให้แบบนี้เลยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ ดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเหวี่ยงวีนเรารับหมดนะครับ ไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบครับ นี่พี่ช่างกำลังตัดแต่งขนบริเวณท้องของน้องนะครับ อันนี้ต้องช่วยกันจับนะ เพราะว่าน้องจะหวงตรงบริเวณท้องแล้วก็เท้าของน้องนะครับ ใจเย็นลูก เดี๋ยวตัดให้เสร็จแล้วจะได้ไปอาบน้ำกัน ตัดขนสั้นเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ ขนฟุ้งกระจายติดเสื้อผ้าติดเข้าไปในระบบทำความเย็นนะครับ เข้าไปในช่องแอร์พวกนี้นะ ตัดขนสั้นแล้วจะได้ลดปัญหาพวกนี้ออกไปได้เยอะเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ พี่ช่างลูกตาลกำลังแต่งหน้ากลมให้กับน้องแมวนะครับ น้อง อ่า ตัดขนสั้นเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ ขนฟุ้งกระจายในบ้านนะครับ ตัดขนสั้นไว้หน้ากลมแบบนี้นะ จะได้ดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า จะได้ลดปัญหาขนฟุ้งกระจายนะครับ ติดเสื้อผ้าหรือว่าฟุ้งกระจายเข้าบ้านเข้ารถนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ
ไม่เอา
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับ
บรอได้ลูก
สุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ สำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะ นิดเดียวลูกนิดเดียว ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ใจเย็น <laughs> จะออกอาวุธกับพี่ช่าง
นิดเดียวลูกหน้ามันไม่กลม หน้ามันไม่กลม หน้ามันจะเบี้ยวเด้ไม่ให้ตัดเนี่ย
หัวง่ายนะ ไม่ยอมให้ตัดง่ายๆ
ไปค่ะ
นอนเลย
ลูก ช่างไม่เข้าข้างหน้าช่างก็ไม่เห็นสิว่ามันกลมมันเบี้ยว เจ้าก็ได้แหม
<laughs> ความยากลำบากในการตัดขนของแมว น้องจะไม่อยู่ ไม่อยู่นิ่งให้ตัดง่ายๆนะ
มันบรอเด้ลูก เจ้าของเจ้าบอกให้เอาล่อๆแม่
อืม คุกเข่าแตกกันเลยทีเดียว พี่ช่างนะ
ไม่ถอยลูกไม่ถอย ตะกร้าอยู่นี่
<laughs> เสร็จแล้วกลับบ้านได้ลูกกลับบ้านได้
ตะกร้าอยู่นี่ลูก
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องเป็นอเมริกันช็อตแฮร์นะ มาอาบน้ำตัดขนสั้นนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงนะครับ ขนฟุ้งกระจายในบ้านในรถนะ เจ้าของก็เลยอยากได้เป็นทรงขนสั้นนะครับ อันนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วไว้หน้ากลมแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ปัญหาขนหลุดร่วงก็จะได้ลดลงนะครับ เพราะว่าตัดขนสั้นให้แล้วนะ จะได้ดูแลง่าย ลดการสะสมความร้อนในร่างกายด้วยนะครับ น้องจะได้ไม่หอมในช่วงอากาศร้อนๆ ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ผื่นแดงผื่นคันด้วยครับ ทรงขนสั้นดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึง แล้วก็ลดปัญหาเรื่องการสะสมเห็บหมัดด้วยนะครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ไปกลับบ้านได้ลูก